ทุกคนผม NONEZ ครับ
พี่หลุยเล่นอิมไอ้เหี้ยไถ่แม่นเกินไถ่ไม่หลุดด้วย
<laughs> โอ้โห
พี่หลุยเล่นอิม
มันร้องไปทั่วนะ ผม NONEZ ครับ อยู่กับผมอีกแล้ว GTA Career วันนี้ชิวๆตีคนเรื่อยๆ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมนี่ตำรวจให้ดู เดี๋ยวนี้เอาไอเด็กกันไอเด็กเอ้ยชุดเท่ว่ะ เอ้ยมีปีกด้วย บินได้ปะวะ
ผมว่าจะบินอยู่
จัดเลยอย่าไปกลัว
<laughs>
โสด
แค่โดนแบนเอง
ต้องสู้
เออจะเอาฟรีดอมเรื่องอะไรอ่ะ
อ๋อเปล่าเปล่าพูดเล่นเหมือนกันแหละเอาเฮียเนี่ย
สภาก็ไม่ได้ตึงขึ้น หรอก ไอ้เหี้ยสภาเล่นมอสไอ้เหี้ยสภาเล่นมอสสภาไม่ได้ตึงเลยเหี้ยมอสเป็นเหตุสังเกตได้สัตว์เนี่ยโอ้โหตีลมสภาเล่นตีลมไอ้เหี้ยโคตรเลวอ่ะ
นี่ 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 โอ้โหร้องตีลม ร้องไป
กระจอกอ่ะสด โคตรกระจอกอ่ะสภากระจอกจริงไอ้เหี้ยโคตรกระจอกอ่ะสภาโคตรกระจอกอ่ะ
ร้องดังๆพ่อหนุ่ม
กระจอก
ร้องดังๆ
กระจอก จะดูว่าเนี่ยไหนเพื่อนว่าไปเพื่อนไปดูสุดไปดูไม่เพื่อนว่าหนึ่งเพื่อนไม่เป็นเพื่อนไปดูสุดมีความรักเก่งเลยเพื่อ
โอ้ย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 
มีความรักเก่งเลยเดี๋ยวก็ตบมีความรักเก่งเดี๋ยวก็ตบ
นี่นี่นี่
เนี่ย
นี่
ดูดิอิมบอดอะกูมีคลิปแค่นั้นแหละกูมีคลิปสภาเล่นอิมบอดโอ้โหเร็วจริงๆสภาประเทศนี้ โอ้ยคนเร็วโอ้ยโอ้ย
มาดิมาดิ โอ้ยร้องร้อง
คนเร็วได้ไหมวะพี่
ร้องร้อง ร้องดังๆพ่อหนุ่ม เป่าไมค์อีก
สภาเล่นอิมบอดโคตรเร็วอ่ะเร็วจะจัดในราคาจริงๆเลยเหี้ยโอ้โหโคตรแย่เลยอ่ะชั่วจริงๆเลยเล่นอิมได้ใครวะเนี่ยไปเอาอิมมอดมาจากใครเนี่ยต่อนึกว่าไปซื้อมา โอ้โหตลาดมอดทีเอเยอะแยะเลยอ่ะโอ้โหเล่นอิมหมอสภาเล่นอิม
เออ เอาดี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 
บอกไว้เลยนะอิมก็ไม่ได้ตึงเลยหรอกเอาจริง ไปลบอิมมาแล้วก็มาลองแค่นั้นแหละ
ร้องอิมเฉยอ่ะทุกคนดูดิ
สภาจริงๆแล้วคุณจะดูได้แน่ๆเลยเหี้ยเลยโอ้โห อเดเตะโดนเดโอ้เตะไม่ ตีไม่โดนว้ายว้ายว้ายสบาตีไม่โดนว้าย
เออ นี่นี่
ว้าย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 โอ้ย
นี่ไอ้เหี้ยวิ่งเดี๋ยวนั่นแหละ
สบาตีไม่โดนว้ายว้ายว้าย
นี่ นี่
ว้าย
นี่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  นี่สามศพด้วย
เฮียมันอย่างเงี้ย
เหลือนเหลือนแถวบ้านเรียกเหลือน
โอ้โห ตึงเครื่องเลยเหรอ ตีไม่ได้ดี เอาจริงๆนะ
เดี๋ยวเอาตรงๆ
สภาเขาก็ไม่ได้ตึงอะไรหรอก
เนี่ยกูมีคลิปด้วยเดี๋ยวกูแจ้งแบนด้วย toxic อ่ะกูจะทำคลิปลง YouTube อยู่พอดีเลยแต่แล้วกูอัดคลิปไปด้วย
เฮ้ย toxic อะไรอ่ะ common country สภา common toxic common country
เนี่ยเดี๋ยวมึง
สภา common country and PG แก๊งแก๊งแหมน
ดูคลิปไหมเดี๋ยวส่งให้ FBI ดูเลย
เดี๋ยวก็ติดก็ติด
ส่งให้แอดมินดูนะกูพูดจริงด้วย
เฮียก็เป็น
โอ้ หมดเลย
เลื้อนนะแถวบ้านเรียกเลื้อนเนี่ย ดูดิมันจะสู้ได้ปะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอาอยู่มันเอาอยู่เอ้ยแกล้งแม่งเดี๋ยว
สภาเป็นเพื่อนเนี่ย
เอาดิเอาดิ เอาดิตีเลย
อ่ะ
ตีไว้ตีไว้มันมอด
วายพับเจออยู่
มันมอดมันมอด
วาย พับเจอ มอสคืออะไรอะมันยาอ่อนสภา โอ้ย โอ้
<laughs> ควายโง่กระจอก
ย
อ่า เมื่อกี้ฟุกเมื่อกี้
เอา
ไอ้แกล้งไอ้ดี11เดี๋ยว มันตีนอยู่ไหม
โหแต่ละคนแม่งเร็วๆทั้งนั้นอ่ะกูให้ยกเซิร์ฟก็สภาไม่ลง
เฮ้ยสภา เฮ้ยเขาให้ผมซื้ออะไรไม่รู้เนี่ย
เอ้ยมันดีกู แต่ว่า เอาดิเหี้ยฟันดิฟันดิเหี้ยรู้ดิฟันดิกูฟันเอง
เฮ้ยเอ้า
สะพานเหลี่ยม
ไอ้ซามมึงจะตีใครวะเดี๋ยวกูช่วยเอากูช่วยมึงได้นะเว้ย เนี่ยเดี๋ยวกูทำให้ไอดี50หยุดเนี่ย
ขอโทษครับ ขอโทษครับก็คือ
เออกูทำได้แล้วกันอ่ะ เนี่ยมึงตีกับไอชี้ก็ได้ไอชี้ตีกับไอซ้าย
เอ้ย มา ตาโดหกก็ไม่ได้ตึงเลยโอ้ยเอา โอ้ยยี่สภาคนเหลี่ยมอ่ะเดี๋ยวกูตอบเอา
เอาดิฟันดิ
พี่นนท์
เนี่ยเห็นปะ
โอ้ ยกูจบโลแค่นั้นแหละไม่ต้องตอบกูออกเดี๋ยวกูออกแก๊งกูออกแก๊งด้วย
<laughs> เออของจริงอ่ะ
กูจบโล โอ้ยตัวน้องกู
<laughs> หล่อนนี่อ่ะดูดกัญชาเยอะไอสัตว์ ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้า มาดิมาดิมึงก็มาดิ มาดิมามึงมามึงมามึงมา เอ้ยกูจะแตก <laughs> ไปแล้ว
ดีสภาลีเกาะโอ้
เตะปากสภาให้ด้วย
ไม่ได้เดินไอ้เหี้ยโอ้ยกูจะแตกเอ้ยเอ้ย เอ้ย
เยสเยสตึงตึง
ไอ้เหี้ยมันลุมกู เหี้ยมันดีเลยวะ 71
เดี๋ยวกูเตะปากสภาให้ด้วยไอ้สัส
71 71 71 71 71 71เฮ้ยไปแล้วไอ้เหี้ย
แม่งไอ้เหี้ยสภาเหลี่ยม เอ้า
ตาแดงก่ำอ่ะ ตาแดงก่ำอ่ะ ตาแดงก่ำอ่ะ
ฟังไม่รู้เรื่องเลยอะ
บล็อกเต็มระบบล็อกตบโอซี
ไอ้เหี้ยตาแดงก่ำเลยเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวกูเอาอีกไอ้เหี้ย หาแกล้งคนดีกว่าไอ้สัส มันจะมาหรือเปล่าไอ้เหี้ย
อย่าตัวจบโลกกับสภาได้ปะ
มาดิ มึงก็มาดิ
ยี่เหลี่ยมยี่เหลี่ยมโอ้โหยี่เหลี่ยมหนูก็ตบยี่เหลี่ยมโอ้
ไปแล้วเบื่อชี้ว่ะ
แล้วก็ โอ้โห
เอ้ยได้แค่นี้เหรอได้แค่นี้เหรอวะ
เฟี้ยวโถทำฟอ
โอ้โหยังไม่ได้ส่วนเขาเลยเมื่อกี้
โอ้ก็อย่าขายอาหารดิเยี่ยพ่อค้าทำเฟี้ยว
ขายเลยไม่ได้ขายอ่ะ
หนูก็เตะ
<laughs> ตาแดงก่ำไอ้เหี้ย
เฮ้ยลุงปอนอยู่ไหนวะลุงปอนดึงหนูเข้าแก๊ง ลุงปอนดึงหนูเข้าแก๊งลุง ลุงปอน
เฮ้ยเหี้ยมันก็ไม่ตีนะไอ้สัตว์
ลุงปอนโอ้อยู่ไหนวะแม่
เฮ้ยเฮ้ยมันตีกู
ลุงปอนเอา
มันตีกู ไอ้เหี้ย เฮ้ยหยิบอาวุธก่อน
แล้วลุงปอนกูอยู่ไหนเนี่ยอู้
เฮ้ยเหี้ยมันตีไม่หยุดเลย มันตีไม่หยุดเลยเหี้ย
ลุงปอนดึงหนูเข้าแก๊งเลยไอ้ขี้รวม
ฟังนะ
หนูรวมคน
ฟังนะไอ้สัตว์มึงจะเรียกมากี่แก๊งมึงเรียกมาใจเกเรสัตว์
จริงจริง
มึงจะเรียกมาสี่ห้าแก๊งมึงเรียกมาไอ้สัตว์
จริงอันนี้ก็จริง เฮ้ยพอพอพอขี้เกียจตีแล้วพอ เฮ้ย82ป่ะวะ ใจเกเร82ป่ะวะเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง43แกล้งแม่งด้วย วิ่งดีนะก่อไอ้เหี้ยวิ่งดีนะก่อวิ่งดีนะก่อ วิ่งดีนะก่อไอ้สัตว์
เหี้ยเล่นโคตรโง่
มึงฟังกูนะ
อาเดี๋ยว
มึงไปเรียกไม้หมดนะคิงเอิร์ธคิงเฮียอะไรมึงไปเรียกไม้หมดไอ้สัตว์
เฮ้ยลุงปอน
เอาไอ้เหี้ย
มึงจะบู๊ไม้ทำเฮียอะไรอ่ะ
ดึงห
จริงจริง
นูเข้าแก๊งดึงหนูเข้าแก๊ง
เฮียอย่าเสียงดัง
ดึงหนูเข้าแก๊ง
แกล้งใครดีวะ
ลุงปอนดึงหนูเข้าแก๊งเร็วๆ
มันมาแล้วมันมาแล้ว เอาดิเอาดิเดี๋ยวกูช่วยเอาดิ
โอ้แม่
ก็รอแป๊บดิเฮ้ย
โอ้ยลุงปอนไม่ดึงกูเข้าแก๊งอ่ะ
เฮ้ยมันตกลงมันตกลงมันตกลง
ไอสัตว์กูเข้าโทโลอยู่อย่าเออ
มันตกลงเอา
ลุงปอนดึงหนูเข้าแก๊งเมื่อกี้หนูแค่เดือดเฉย
บอกเข้าโลอยู่ไอ้เหี้ย
ลุงปอนก็ออกโลดิ
กูไปแกล้งนู่นไอ้เหี้ยมันตีนอยู่อะ
โอ้แม่ ไอ้เหี้ยทำไมแต่ละคนใจดำเยอะสุด ไอ้เหี้ยแต่ละคนเขาใจดำเลยว่ะแม่เหี้ย กูอยากจะร้องไอ้สัส
มาดิมึงใช้หมัดสวนสนะหมัดสวนไมเบสมาดิ
เอาจริงนะนี่กูพูดความจริงเลยนะ
นี่หมัดสวนไมเบสหมัดสวนไมเบส
กูให้ทั้งเลเบลไม่มีใครเอากูลงไอ้สัส
เฮ้ยเหี้ยเกือบแล้วกูโอ้ยโอ้ย โอ้ย เหี้ย ไอ้เหี้ยตีแรงจังวะ นี่เหี้ย เฮ้ยมันไม่มีใครแกล้งแล้วว่า หนีกูเลยอ่ะ มึงต้องกดตกลงมั้งแหละ
กูให้หมดเลยสี่แก๊งอะไอ้เหี้ยเรียกมา
แย่โคตรเอาอ่ะตอนเนี้ย
พี่มันบอกมันจะเรียกสี่แก๊งมาเล่นกับผมอะ
เอาให้เอาดิ
พอแล้วพี่ไม่หิว
<laughs> โอ้ยเหี้ยเอ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูช่วยกู เร็วเดี๋ยวกูสตันมันให้ กูใช้เวทมนต์สตันให้ นี่เป็นไง ขยับไม่ได้อะแบบเสกไว้เลยอะให้แข็งไว้เลยอะ
กล้าไปล่าแม่งเหรอวะ
จริงจริง
ไปดิปะ ไปบับไปบับไปบอกเขามันอะไอชี้อยู่ไหนวะไอตัวบัฟแรงๆเนี่ย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เอาไอ้เหี้ยนี่ก่อนมา มาดิสัตว์ มาดิ
จะขอ รอเธอกลับมา
โอ้ยมันไหวอยู่แล้วแหละไอ้เหี้ย
แต่ยังยืนยันขอ รอต่อไป
ใจเกเรกังกังใจเกเรกังกัง
ว่าไงครับสุดหล่อที่ไหนวะ
ใจเกเรกังกัง
กูไม่เคยจะเห็น
เฮ้ยว่าไงพี่
เฮีย
เฮ้ยเหี้ยมันเอาอีกกูอีกแล้ว
อ้าวหวานหมอเด็กกง อุ้ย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  ปวดเพราะโกรธเลเบลเนี่ยไอ้สัส
มาดิ มาดิ
อ๋อมึงเล่นเหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์
มาดิ มาดิมาดิ เอ้ยเอาเดี๋ยวกูแข่งให้ เดี๋ยวเจอ skill กู นี่เจอ skill กู <laughs> เจอ skill
มาดิกระจอกไอสัตว์มาดิมา
เจอ skill แช่แข็งกูเป็นไง
เจ๊ เลื่อนสัตว์
มาครับทุกคนเดี๋ยววันหลังผมมาหนีตำรวจให้
แต่เห็นตอนแรกว่าจะเอานายคิดมาด้วยเห็นก็ว่านะ
ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบครับขอบคุณมากครับ
มาถ้าเอานายคิดมาเดี๋ยวกูดึงบัตรลิสแค่นั้นแหละ
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ